อยากรู้เรื่องอะไรถามมาเลยค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรถามมา อ๋อ เข้ามาทักเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาทักทายกันนะคะ เข้ามาอยู่ในห้องอาจารย์แล้วทักทายได้เลยนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรถามมาค่ะ คำถามละสิบเหรียญนะคะ ก็มีความสุขนะคะ พูดถึงแล้วได้พูดได้คุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามอาจารย์แล้วใช่ไหมคะ ถ้าติดตามอาจารย์แล้วก็โอเคค่ะ เฮงๆรวยๆที่สิ่งใดสมความปรารถนานะคะ อืม ใครเข้ามาแล้วคะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วคะ ใครเข้ามาแล้วคะ สวัสดีค่ะ คุณกุ๊ก สวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้อาจารย์ก็ถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ด้วยนะ กำลังหาที่ตั้งอยู่เลยเนี่ย อืม นะคะ กำลังหาที่ตั้งอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นไงคะคุณกุ๊กช่วงนี้สบายดีเนาะ ช่วงนี้วุ่นๆกันนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องเครียดอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องทั้งหลายแหล่ก็จะผ่านผ่านไปนะคะ เรื่องทั้งหลายแหล่ก็จะผ่านกันไป วันนี้คุณกุ๊กอยากรู้เรื่องอะไร เศร้านิดๆเนาะ เศร้านิดๆนะ ค่ะ อ๋อ ความรักนะคะ เออ ถ้าจะถามเรื่องความรักตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ อืม เหนื่อยนิดนึงค่ะคุณกุ๊ก เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ ช่วงนี้ อยากรู้เรื่องอะไรคะ ถามมาเลยค่ะ ตอนนี้สองทุ่มสี่นาทีเนาะ ต้องคุยกันหน่อยนะคะ ก็อย่าเก็บความรู้สึกอะไรไว้คนเดียวนะ ต้องพูดจากันนิดนึงค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะ ต้องพูดจากันนิดนึงนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียด อย่าเครียดไป สวัสดีค่ะ คุณซาลาเปาน้ำหมู สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีนะคะ ค่ะ วันนี้ดีใจนะคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ มิตรรักแฟนเพลงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกุ้งอยากถามเรื่องอะไรนะคะ เรื่องของความรักเนี่ย อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปค่ะ จะมีคนใหม่เข้ามาช่วงนี้ไหมคะ คงไม่มีอะค่ะ <laughs> ถ้าอาจารย์ดูจากยามนะคะ คงไม่มีค่ะ ถามถามแบบไหนแถมพอดูยามแล้วโอเคนะคะ ช่วงนี้พระเสาร์ประจำยามนะคะ ในเมื่อพระเสาร์ประจำยามเนี่ยอาจจะมีความหงุดหงิดนะคะ ขุ่นข้องหมองใจนิดนึงนะคะ แต่ก็ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ แต่ถามยังมีคนใหม่เข้ามาไหม ตอนนี้ยังไม่มีคนใหม่เข้ามาค่ะ ตอนนี้อยู่เฉยๆไปก่อน ทำมาหากินไปก่อนนะคะ คุณกุ๊กนะคะ เดี๋ยวอาจารย์สับไพ่ให้ค่ะ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่แมวนะคะ ใช้ไพ่แมวซึ่งเป็นไพ่ เป็นไพ่อ่า มีแค่ ยี่สิบสอง ใบนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นไพ่ครูก็จะว่าได้นะคะ อาจารย์จะสับไพ่ให้นะคะ อาจารย์สับไพ่ให้ แล้วก็จะหยิบไพ่มาให้สามใบ จะได้รู้ว่าในชีวิตนะคะ ช่วงนี้จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์สับไพ่คุณกุ๊กแล้วนะ โอเค อาจารย์หยิบไพ่ให้ อืม เห็นไหมคะ ตอนนี้จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะ รอนิดนึงนะคะ คุณกุ๊กนะคะ คุณรอนิดนึงนะคะ คุณกุ๊กนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถนิดนึงนะคะ คือหมายถึงไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรืออะไร บางทีมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หรืออาจจะต้องใกล้ชิดหรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ strength ไพ่ strength ไพ่ strength หมายถึงอะไรล่ะกับความอดทน ความอดกลั้น ความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นไพ่สรุปมาว่าคุณกุ๊กต้องเข้มแข็งมากๆหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีงานเข้าหรืออาจจะต้องไปใกล้ชิดกับผู้ใหญ่หรือว่างานช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยจะหงุดหงิดใจค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็จะผ่านเรื่องเหล่านั้นไปได้เพราะมีสตาร์ขึ้นแล้วตั้งแต่แรกนะคะ ดูดีนะคะ คุณกุ๊กช่วงนี้จะดูดี แต่ว่าต้องอดทนนี่ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็จะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ โชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมความปรารถนานะคะ คุณกุ๊กค่ะ มีสิ่งที่ดีๆรออยู่ แต่เรื่องความรักให้รอไปก่อนนะคะ เรื่องความรักให้รอไปก่อนนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ โชคดีมีชัยที่เสสมความปรารถนาค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณซาลาเปาหน้าหมูเป็นอย่างไร คุณซาลาเปาหน้าหมูเป็นอย่างไรคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรถามมาค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรถามมา อยากรู้เรื่องอะไรถามมาเนาะ คุณสปาถามอะไรอาจารย์ยังยังเนาะ อ่า คุณกัจจัง สวัสดีค่ะ คุณกัจจัง ดวงความรักเป็นยังไงครับ ช่วงนี้ ดวงความรักตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกาแปดนาทีเนาะ ยี่สิบนาฬิกาแปดนาทีค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงนะคะ หงุดหงิดนิดนึงค่ะ ถามจริงๆคุณสเปาตอนนี้เป็นเลงใครอยู่เนี่ย เป็นเลงใครอยู่หรือเปล่า หรือไม่ถ้าไม่เลงใครอยู่ด้วยหวนคำนึงถึงเรื่องของความหลังไหม อารมณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ คุณกระจางสวัสดีค่ะ เข้ามาในห้องอาจารย์ทักทายอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามอาจารย์นะคะ ใครติดตามอาจารย์ในเหตุรวยที่แสดงส่วนความปรารถนาค่ะ อยากรู้อะไรถามมาค่ะ อ่า <laughs> นะคะ ก็โอเคค่ะ คุณสปาแต่ตอนนี้ค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปอะไรมากเนาะ อย่าเพิ่งไปอะไรมากนักเลยค่อยๆเป็นแค่แค่เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนนะคะ คุณซาลาเปาเนาะ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์หยิบไพ่ให้นะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อืม ตอนนี้อาจารย์เห็นไหม คุณซาลาเปาตอนนี้มีความรู้สึกว่า เหมือนจะตัดสินใจ ตัดสินใจทำอะไรอยู่นะคะหรือจะทำอะไรหรือจะเดินหน้าต่อไป ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างตัดสินใจ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าให้ลีลีรอรอดูไปก่อนนะคะลีลีรอดูไปก่อนนะคะนะคะ ยังเข็ดอยู่เนาะ ยังเข็ดอยู่นะคะ ก็ยังเข็ดอยู่ นะคะ ยังไงก็จะเข็ดในเรื่องของเก่าเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ ให้ระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ นะ โอเค The Star ขึ้น นะคะ เอ่อ กับเพื่อนคนใหม่จริงๆ ถ้าเพื่อนคนใหม่คนนี้ที่จะพูดคุยกันนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ แต่สัมพันธภาพนั้นจะเป็นสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ว่าไพ่ออกมาอย่างนี้ เห็นไหม นะคะ ไพ่ออกมาก็คือ Judgment นะคะ Judgment นะคะ แต่มีปัญหาเรื่องของ Hangman มาด้วย นะ ยัง ยังคิดถึงเรื่องเก่าโดยยัง ยังวิตกกังวลอยู่นะ แต่ แต่ The Star ขึ้นแล้วนะคะ ถ้า The Star ขึ้นก็หมายถึงว่าโอเค เริ่มต้นใหม่ได้ ลืมเรื่องเก่า แล้วก็เริ่ม เริ่มเดินหน้าต่อไปได้ นะคะ ให้เริ่มเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณกัจจัง คุณกัจจัง สวัสดีค่ะ คุณกัจจังให้ของขวัญอาจารย์แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณกัจจังถามอาจารย์ว่างานที่สอบไปวันอังคารที่แล้วจะได้ไหมคะ เป็นงานในโรงเรียนค่ะ รอเขาติดต่อมาอยู่ค่ะ โอเคนะคะ พูดถึงแล้ว นะคะ ถ้าถามยามนี้ สิบเอ็ด โอเคค่ะ มีคนช่วยอยู่นี่นะ คุณกัจจัง นะคะ มีคนช่วยอยู่ถือว่าก็โอเคนะคะ ถ้าถามว่าจะได้ไหมนะคะ ก็ก็ได้ค่ะ ถ้าดูจากญาณนะคะได้ นะคะได้ค่ะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ให้ก่อนนะคะ คุณกัจจังนะคะ อาจารย์กำลังจะเปิดไพ่ให้อยู่นะคะ อ่า โอเค ค่ะ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวดูซิ อืม โอเค Justice อ่ะ นะคะ ถือว่าก็โอเค เขากำลังพิจารณาอยู่นะ เนี่ยกำลังพิจารณาคุณกัจจังอยู่เลยเนี่ย โอเค Judgment มาแล้วอ่ะ สิ่งที่ดีกำลังเกิดขึ้น สิ่งที่เราคอยกำลังเกิดขึ้นนะ รออยู่เนาะ แล้วเป็นไปไงแผ่นที่สามนะคะ โอเค คุณกัจจังระวังสุขภาพนิดนึงนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ คุณกัจจังระวังสุขภาพนิดนึงนะ ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เนี่ย อาจจะปวดหัวนะ ระวังสุขภาพนิดนึง นะคะ ระวังสุขภาพนิดนึง งานคุณกัจจังที่ไปทำนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่งานสบายเลยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เข้าไปอาจจะโอ้โหแบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เลยล่ะ นะคะ ระวังนิดนึง นะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังด้วยนะคะ คุณกัจจัง นะคะ โชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมดังความปรารถนาค่ะ สิ่งที่หวังไว้นะคะ สิ่งที่หวังไว้ก็จะโอเคมีโอกาสสำเร็จนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ ที่แน่ๆรักษาสุขภาพด้วยนะ งานนี้เป็นงานยากนะ คุณกัจจัง เข้าไปอ่ะ จะทำให้คุณจังปวดหัวเลยนะ อืม แต่ว่าให้เตรียมรับสถานการณ์ไว้นะคะ ค่ะ โชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมดังความปรารถนาค่ะ ค่ะ สำหรับ Facebook Live นะคะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ณฐโหราจตุรธาตุนะคะ ก็ได้ ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ เผยแพร่ทาง Facebook Live แต่การเผยแพร่ทาง Facebook Live เนี่ย ถ้าใครสนใจหรืออะไรเนี่ยนะคะ ก็ถามมานะคะ ถามมานะคะ อาจารย์ก็จะตอบให้ แต่ว่าต้องตอบ ตอบหลังจากที่จะจบ จบตรงนี้ก่อนนะคะ แต่การ Facebook Live ของอาจารย์เนี่ยคงจะ Facebook Live ไม่จบนะคะ ไม่ ไม่จบตรงนี้สักเท่าไหร่นะ ก็อาจจะ เป็นแค่ ให้รู้กิจกรรมที่อาจารย์จะทำในทุกๆวันนะคะ ค่ะ